สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกม SD Gundam Battle Alliance Unicorn Gundam Gameplay นะครับ มาในครั้งนี้ซีรีส์นี้เราก็จะเป็นการมาเล่นให้ดูนะว่าตัวในเกมแต่ละตัวเนี่ยเขามีความสามารถแบบไหนกันบ้างนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ผมจะยกตัว unit หลักที่ค่อนข้างจะโด่งดังในซีรีส์กันดั้มมา ก็คือ Unicorn Gundam นั่นเอง ชื่อรหัสของตัวเครื่องก็คือ RX0 นะครับ เป็นสาย All Rounder สามารถสู้ได้ทั้งระยะประชิดและระยะไกลนะ Unicorn Gundam เนี่ยมาจากซีรีส์ Mobile Suit Gundam Unicorn สงคราม UC 0096 นะครับ นักบินที่ขับคือ Banach Link ถูกสร้างโดย Anaheim Electronics นำมาใช้สำหรับกองทัพโลก เพื่อเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดกล่องลาพลัสนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่ากล่องลาพลัสคืออะไรเนี่ย แนะนำให้ลองไปหา Mobile Suit Gundam Unicorn มาดูนะครับ เพื่อที่จะได้อรรถรสอย่างเต็มที่ สิ่งที่ทำให้ Mobile Suit เครื่องนี้โดดเด่นเนี่ย ก็คือระบบ NTD ซึ่งย่อมาจาก New Type Drive นะหรือว่าถ้าเป็นที่คุ้นเคยกันมากกว่าเนี่ย ก็จะเรียกว่า New Type Destroyer นะ มีไว้เพื่อการแทรกแซงระบบอาวุธของฝ่ายตรงข้ามที่ใช้ไซโคมิลนะ ซึ่งไซโคมิลเนี่ยหมายถึงการใช้พลังจิตในการควบคุมอาวุธครับ ยกตัวอย่างก็คือ พวกอุปกรณ์ที่เป็นการโจมตีระยะไกลอย่าง funnel เป็นต้น แล้วก็จะมี Luminous Crystal Body ที่เป็นแผงคริสตัลซึ่งถูกติดตั้งอยู่กับตัวหุ่นที่เป็น Psycho Frame แบบเต็มรูปแบบเลยนะ ก็คือแผงสีแดงที่อยู่ตามตัวของ Unicorn Gundam นะครับ ใช้สำหรับการสร้าง Psycho Field ในส่วนของอาวุธนะ ที่เป็นอาวุธสำคัญที่ในเกมเขาหยิบเลือกมาให้เราใช้เนี่ย ก็จะมี Beam Saber ที่เป็นอาวุธในการสู้ระยะประชิด มี Beam Magnum นะครับ ที่เป็นปืนหลักอานุภาพสูง ใช้กระสุนพลังงานแบบ magazine นะ จะทำให้สามารถบรรจุกระสุนได้เร็วขึ้น ก็คือยิงให้หมด magazine แล้วก็สามารถเปลี่ยนบรรจุได้เลยเหมือนกับพวกปืนที่ใช้กระสุนกายภาพ อย่างพวกปืนกลหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้จะเป็นปืน beam แล้วก็มี Beam Gatling Gun นะที่ติดอยู่กับโล่ Hyper Bazooka ที่ใช้สำหรับการทำลายล้างสูง แล้วก็การระเบิดรอบข้างนะ กับ Beam Tonfa ที่เป็น Beam Saber ซึ่งถูกติดตั้งอยู่บริเวณท่อนแขนทั้งสองข้างของตัวหุ่นนะครับ ปกติเนี่ย Beam Tonfa เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช้เฉพาะช่วงเวลาที่เปิดระบบ NTD นะ แต่ของเกม SD Gundam Battle Alliance เนี่ย เขาทำให้ Unicorn เปิดระบบ NTD ตลอดเวลานะครับ โอเค เราก็จะไป เล่นตัวหุ่นให้ดูกัน รอบนี้ผมจะเล่นใน Directory 2A นะครับ เพราะว่าหุ่นเราเลเวลแค่ 15 ไม่ควรจะขึ้นไปในระดับที่สูงเกินไป มันจะทำให้เล่นยากโดยไม่จำเป็น จะใช้เป็นภารกิจผันผวนครับ เพื่อที่จะได้เห็นสถานะเห็นสถานการณ์ที่แตกต่าง จากเนื้อหาปกติ วิงแมน2คนในครั้งนี้ ทางซ้ายมือเนี่ยคือมาริดาครูซนะ ที่ขับ Unicorn Gundam Banshee ซึ่งมาจากซีรีส์เดียวกับ Unicorn Gundam ที่บานาชลิงขับนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยจะมาจากคนละซีรีส์นะ ทางขวาเนี่ย มาจากภาค Thunderbolt นะครับ แต่ผม ยังไม่มั่นใจชื่อนะเรามาดูชื่อก่อนผมไม่แน่ใจ เหมือนจะไม่มีชื่อด้วย ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูก่อนโหพลาดเลยอย่างนี้ เตรียมข้อมูลมาไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าซีรีส์นี้ผมไม่ค่อยได้ดู จะเรียกว่าแบบไม่ได้ดูเป็นจริงเป็นจังเลยก็ว่าได้ แค่ชอบหุ่นมันเฉยๆ ต้องไปดูที่ข้อมูลวิงแมนนะ คนนี้ก็คือ EO Framing จากซีรีส์ Thunderbolt ครับ โอเค กลับมาที่เดิมใช้แบบการลบผันผวนนะ จริงๆเขาน่าจะแปลทับศัพท์ก็ได้นะครับ
ここがアラスカ基地。
แต่ว่าเขาก็แปลออกมาเป็นคำพูดมันก็เลยดูแปลกๆหน่อย
もう戦場だね。
แบบอย่าง
これだよ、サイクロプス。何
ปกติเนี่ย โอลหม่านเนี่ย
この数。
คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่า
作戦行動に
chaos แต่ว่าพอแปลออกมาเป็นภาษาไทยเนี่ยคือโอลหม่าน
油断するな。
楽しいパーティーの時間だ。盛り上がっていこうぜ。
นี่นะครับ Unicorn Gundam มาแบบ
そりゃあ、
เวอร์ชัน NTD เลย
このアラスカ基地を丸ごと吹き飛ばすつもりだからね。
แบนชีก็เหมือนกันก็มาแบบ NTD ไปเลยเหมือนกัน
逆転の錯覚って自爆装置？
โอ้โห
そういうこと。小隊長さん、
Full Armor Thunderbolt นี่เท่จริงๆ
隔壁を開けるスイッチを探して。
ไว้ต้อง ตัวต่อไปอาจจะเอา Full Armor นี่แหละครับ ดูเท่มาก เราจะมาดูกันนะว่าการโจมตีระยะประชิดเนี่ย เขาสามารถ โจมตีได้กี่ฮิต
戦うことだけなら。
อาเลลูยาฮาติซึมมาโผล่ในซีรีส์ของซีเฉยเลยเดี๋ยวเราดูกัน
ガムマイオレリオ・コプティズムス？
ฟันนะครับ 1 2 3 ฟันได้ 3 ฮิตนะ
彼がクリスタルビーイング。アリオスガンダム。こちら
นี่เดี๋ยวผมฟันให้ดูอีกที
クレスタルビーイングサポート部隊。
すまない。援護をお願いできるかい？
1 2 3 3 ฮิตนะครับ
了解です。急ぎましょう。
ฟันธรรมดา3ฮิต
この基地、自爆攻撃に入るんです。
そんなやり方で
แล้วก็ ถ้าโจมตีประชิดพิเศษนะ
本当の平和が得られるわけが。
でも、マイスターの戦場ここじゃない。トレミーまで小隊長さんが先導するからね。
หมุนตัวฟันฮิตเดียวครับ 1 2
前衛は任せた。
โอ้ย
アレルヤハプティズム、
เราก็สามารถใช้วิธี
目標を迎撃する。
小隊長、
ฟัน
隔壁を開けながら進んで。
ศัตรูจะตายง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้น
敵襲。旧暦の時代だけじゃなく、
เดี๋ยวผมจะฟันแบบ
宇宙世紀からもブレイク現象が起こってる。
combo นะ 1 2 3 แล้วก็
旧暦と枝分かれした2 つの
combo ด้วยท่าฟันพิเศษ คราวนี้ก็จะใช้ปืนนะครับนี่เป็นปืน
関連性があるのかしら。
beam magnum กระสุนจะใหญ่มาก มีทั้งหมด5นัด ถ้าตามคำแนะนำผมก็คือให้ยิงทีละ2นัดนะครับแล้วก็เหลือกระสุนไว้นัดหนึ่งสำหรับการ reload คราวนี้ก็เป็น beam Gatling
彼らの目的は何だろう。
ยิงปืนจากโล่
確か
5ฮิตนะครับ
オペレーションスピットブレイク。
เนี่ย 5ฮิต 6ฮิต
このアラスカ基地、
แล้วก็เป็น
地球連合軍最高司令部、
บาซูก้า hyper bazooka
通称ジョシュアの制圧作戦だよ。
ก็คือถ้าเป็น
ザフト地上軍に大乱が続くことで、
หุ่นธรรมดานี่ก็น่าจะยิงนัดเดียวก็น่าจะระเบิดแล้ว
一気に戦争を終わらせるために。
beam magnum คือใหญ่มาก
それを一網打尽にするのがサイクロプス
โอเค
爆弾なの？
เราเก็บเกจของ Special Attack ครบแล้วนะ
簡単に言うと、特大な マイクロ波発生用装置。
เดี๋ยวผมจะใช้ Special Attack ให้ดูนะครับ
シェラス が周囲の水分を振動、加熱させる。で、
ใช้ Special Attack
あ のロキスト火
เนี่ยเขาจะใช้ beam pon fa ที่อยู่ตรงท่อนแขนในการฟันศัตรู
爆発 す るって軍マーマイクロ波加熱でこの基地どころか。そう、周囲10キロはクレーターになる。
ฟัน 1 2เนี่ย ฟัน3ฮิตครับ เป็นตัวที่เล่นง่ายนะพวกตัวสายแนว
小隊長さん、アレルヤ君急いで。
all rounder เนี่ยเพราะว่าการเคลื่อนที่ก็จะปานกลาง
サイクロプスが起動したら敵味方関係なく全滅だよ。
การยิงการสู้ระยะประชิดคือทำได้ดีมาก
バリオスガンダムにブレイク反応？
この歪みを生んだのも
beam เส้นใหญ่
僕たちの責任なら、今の僕には戦う理由がある。
ถูกใจแน่นอนโอกาสโดนเยอะพวก beam อย่างนี้
ガンダムマイスターが
2 3แล้วก็ combo ด้วยท่าโจมตีประชิดพิเศษ
消えた？自分の意志でブレイクアウトしたの？
หรือว่า
でも
ยิงแล้วต่อด้วยปืนกล
さくら、
ยิงแล้วต่อด้วยบาซูก้าก็ได้เหมือนกันเป็นวิธีการสร้าง combo อย่างง่ายๆของเกมนะครับเป็นพื้นฐานเลย
問題があるわ。大丈夫。さあ、この先にアークエンジェルがいるはずだよ。ガンダム、
ก็คือยิงแล้ว combo ด้วยท่าอาวุธรอง
何かあるの？
ตัวหุ่นเนี่ยมีอุปกรณ์ซ่อมแซม4ชิ้นครับตามระบบของเกมเนี่ย
たとえジャブロを落とせたとしても、
พวกหุ่น สาย infighter จะมี
それで戦争が終わるとは思えない。
3 all rounder มี4แล้วก็ shooter จะมี 5 shooter เนี่ยเป็นเหมือนกับหน่วยสนับสนุนของทีมเลยนะเพราะว่าอยู่ระยะไกล
アークエンジェルが撃沈。3、アクサラス3！アクサラスって。
このポイントか。八正台
ชิโร่มาแจมด้วย
止めるぞ。
8小隊って第 08MS 小隊？
アイナサーニなんだろ、覚えていないか。俺だ。
เจอบอสแนะนำให้ล็อกเป้านะครับจะได้สู้ง่ายเพราะว่าบอสส่วนมากจะมาตัวเดียวอยู่แล้ว ยิงปืนกล ยิงปืนบีมเนี่ยครับ
白アマ
1 2 แล้วก็เหลือกระสุนไว้
このままでは。
嫌だ。死ぬのも生きるのも。
もう撤退してください。危険です。
諦めるな。希望はある。
พวกตัวพระเอกสาย
アマダ少尉、
all rounder ส่วนมากจะ
そんなこと言ったって。
เป็นแบบพื้นฐานเล่นง่าย
白。
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ค่อยเชี่ยว ผมแนะนำให้เล่นสาย all rounder ไว้ก่อนนะ จะได้สามารถเล่นได้ทั้งระยะประชิดแล้วก็ระยะไกลด้วย
オプソラス3がブレイクアウト。EG8 も一緒に。
แล้วถ้าเริ่ม
どうやって。すごいこと言ってたけど、
เชี่ยวแล้วเนี่ย เริ่มเล่นบ่อยๆแล้ว
これってチャンスでしょ、さくら。
ชำนาญแล้วเราก็ค่อยโยกไปเป็นสายพวก Infighter หรือ
そうか、私たちもブレイクアウトするよ。
สาย shooter นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบฉันเล่นแล้วฉันชอบเข้าไปฟันมากกว่า ก็ไปเล่นเป็นสาย Infighter ส่วนคนที่เล่นแล้วชอบยิงมากกว่านะ เน้นการยิงถล่มศัตรู ก็ค่อยย้ายไปเป็นสาย shooter นะ สำหรับคนที่เล่นมือใหม่เนี่ยแนะนำให้เล่นเป็นสาย all rounder ครับ โอเค จบไปแล้ว1ด่านแรก เกิดภารกิจพิเศษโอลหม่านมา เนี่ยไม่งั้นมันจะเป็นภารกิจคาออส หรือไม่ผมก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเรียกมันว่าคาออสก็ได้ รอบนี้เดี๋ยวเราจะไป ของภาค 08 นะ วิงแมนเป็นกลุ่มเดิมนะครับ ใครที่ มองเห็นโอกาสสามารถต่อ combo ได้เพิ่มขึ้นก็สามารถทำได้ตามสะดวกเลยครับ
ここがラサの市街地だね。状況がわからない。
แล้วใครที่
急ぎましょう。ちょっと待って。
เจอ combo ดีๆ ก็สามารถเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆคนอื่นได้นะ
ブレイク反応。
เราจะได้สามารถ เล่นตัวหุ่นที่เราชอบได้เก่งขึ้น แล้วก็มาแชร์
こっちはいつでもいいぜ。
ความรู้ความสามารถกัน
よろしくな。こちらティエリアール支援する。
รอบนี้เราได้ทีเอเลีย เออร์เด กับเซราวีมาเป็นคนสนับสนุน
バービーガンダム、ガンダムマイスター
ยิง2นัดนะครับ
アローズのジンクス。このミッションにブレイクインしてるのは
1 2 แล้วก็ยิงปืนกล แล้วก็ยิงบาซูก้า
ガンダムマイスターをはじめとした戦歴2300 年代のモビルスーツ軍ね。ラサの戦いに介入されたりしたらまずいよ。
ฟัน 3 ฮิต บางทีอาจจะสงสัยว่าทำไม
アローズの卑劣な行為、黙って見ているわけにはいかない。
ท่าฟันพิเศษเนี่ยถึงต้องหมุนตัวถอยหลังกลับมา
ティエリアさん、トレミンを探す前に
มันคือการหลบหลีกการโจมตีได้ด้วยนะครับ
力を貸してください。
อย่างแบบศัตรูกำลังจะฟันมา
目的が同じため共闘は合理的だ。
เรากดท่าโจมตีพิเศษเพื่อให้ยูนิตเราเนี่ย
ガンタンクの配置急げ。遅いぞ、8 小隊。
ถอยหลังออกมาหน่อยหนึ่งแล้วกลับไปโจมตีต่อ
私たちが08 小隊の役割をしなきゃいけないみたいだね。
จะทำให้เราเสียเลือดได้
目の前の敵のことだけを考える。
โอกาสเสียเลือดน้อยลงสำหรับคนที่กะจังหวะได้แม่นๆนะ
了解です。ガンタンクを守りつつ、確保撃破よ、小隊長。
そこだ。
แต่โดยส่วนตัวผมก็เสียดายนะที่แบบมาถึงเป็นระบบ NTD เลย
情報に熱源。
เพราะว่าถ้าเป็นระบบธรรมดาแล้วค่อยปลดมาเป็น
あれは。
さあ、
NTD ตอนที่สู้ไปสักพักเนี่ยน่าจะเท่มากๆเลยหรือแบบ
仕掛けさせてもらうぞ。
ใช้ท่าใหญ่แล้วค่อยเปิดระบบ NTD อะไรเงี้ยคล้ายๆกับ Gundam F91 เนี่ยน่าจะเท่มากๆเลย
モビルスーツ隊、展開しろ。アイナ様のためにもここで足止めする。
なんだ。
ここは抜かせん。
あっという間に2機。ランバラル隊の軍じゃ
4ฮิตแล้วนะครับ
ない。
น
あれは再設計されたB3 タイプ。本物のエースのためのモビルスーツ。ジムやガンダムが危ない。
ั่นเราเห็นปุ๊บแล้ว
死守する。
怯えろ。
คำแนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือกำจัด unit รอบข้างบอสให้หมดก่อนถ้ามี
マシンの性能を生かせぬまま死んでゆけ。
世前ごと。
ยกเว้นว่ามันไม่ให้เรายุ่งนะครับ เราก็ค่อยหันไปเล่นงานตรงอื่น
正体のいない今、私たちが。
全部隊で敵を叩く。
แต่ถ้ามี unit อยู่เนี่ย เราต้องกำจัดก่อนเพื่อที่จะทำให้กล้องของเราเนี่ยมันไม่สับสนวุ่นวาย
敵の陣形を崩すぞ。そこかわせるか。
ยิง beam แล้วต่อด้วย combo
フラットランダーめ、
บาซูก้านะ
重力に縛られおって。
ยิง3นัดก็ได้แล้วก็บาซูก้า1
平面的な考えしかできない低地人。つまり、アースノイドの物証だね。重力に魂を縛られた地上人。
2นัดแล้วปืนกล 2นัดแล้วปืนกล
宇宙と地球、
ก็ได้เหมือนกัน
住む場所が違うだけなのに。
ล้มแล้ว ใช้ Special Attack อีกรอบนะ
変われないのか。なぜ人類は分かり合おう。
เอาบีมทอนฟ้าฟาดแรงมาก
アイナ様の望みはケルゲレンの
俺の力になる。
2 3
脱出だ。
みんな灰にしてやる。
それを助けるのは軍人として
1 บาซูก้า
すでに覚悟はできている。貴様も道連れだ。
เอาปืนกลยิงใส่
死ぬわけにはいかない。計画のためにも、そして
พวกแทงระเบิดพวกนี้เราสามารถยิงเพื่อทำ
ロック
damage ใส่บอสได้ด้วยนะ
そのままなすことなく、楽しませてくれる。
ถ้าศัตรูจะโจมตีระยะประชิด
遊びの時間は終わりだ。
ต่อเนื่องเราก็สามารถ
仕留める。
ใช้
どれだけ攻めてこようと。
การสะท้อนเพื่อตัด
甘いな。
การโจมตีของศัตรูได้ด้วย
その程度では私は倒せん。
ฟันแล้วยิงบาซูก้าอัดก็ได้แล้วก็ตามด้วยยิงบีแมกนัม
でも、もう機体は限界に近いはずだよ。小隊長、
แล้วเข้าไปฟันต่อ
押し切って。
ここまでか。脱出する。
นอริสโดนเขาแล้ว
B3 型のズフを撃破。ノリス大佐は脱出したけどいいの？大丈夫。真意を消すべき人がここにはいないからね。そうか、
อ้าว
シロンアマダシモンに。
ข้ามหัวไปแล้ว
だから大佐の死ぬ場所はここじゃない。これでいいんだよ。じゃあ、あとは残っている鉄器の掃討ね。小隊長、ティエリアさん。
了解。全てを破壊する。
ภารกิจที่เหลือของเราก็คือต้องทำลาย unit ทั้งหมดใน map นี้
落ちる。
あばよ。
あ、敵の増援です。アローズのジークス。
จิงโผล่มาเพิ่มด้วย
敵が増えようが関係ない。
待って。
ภารกิจโอลหม่านเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะเพราะว่ามันรวม
状況を見ているイノベーターがいる。
なんだと。
เอา unit หลายๆซีรีส์มาไว้ด้วยกัน
気をつけて。いつ仕掛けてくるかわからない。
ทำให้เราเนี่ยได้เห็น unit ที่แบบแตกต่าง
どこだ。どこに隠れている。
จากเวอร์ชั่นปกตินะ
直撃させる。これはどうだ。落ちる。
เอาล่ะ เจอน่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายของการต่อสู้นี้
我々イノベイターに背いたことを
ไปเอา Blink Stability มาโผล่ในสงครามนี้ได้ยังไงกันนี่
あの世で後悔するのだな。
มาโผล่ในภาค 08
また攻撃してくるか。イノベイター。
小隊長さん、あのモビルスーツはガラスト。接近戦が得意な機体だから注意して。それにしても高みの見物とは趣味が悪いね。
ยิงยิง ยิงปืนกล
人間はどうしてこうも愚か。
บาซูก้า
誰かを守るため戦いばかり。
พอศัตรูติดเบรกก็เข้าไป ใช้ท่า Special Attack
これ以上先には通さない。
切り裂いてやる。
僕は自分の信じた道を歩む。
こいつでとどめ。
やってくれる。しかし、これ以上はやらせん。
邪魔。
何？敵にこれほどの力があると。
人類を導くのではなく、人類と共に未来を作る。それが
ฟัน
僕たちイノベイドの。
ฟันแล้ว ยิงซ้ำก็ได้
無念だ。ここまでか。
塵と消えろ。
イノベイターのブレイクアウトに成功。
ความสุดยอดของ
さすがソレスタル
ยูนิคอร์นกันดั้มก็คือ beam แมกนัม
そうさ、
ที่เป็น beam เส้นใหญ่มากๆ
僕たちはガンダムで
โอกาสที่ศัตรูจะหลบได้คือยากมากครับ
世界の歪みを破壊する。
セラビーガンダムもブレイクアウトしたね。
ความเท่ของยูนิคอร์นนั้น
密度の濃い紫外線だったね。
ก็ไม่ไปสองรองใครเลย
まだまだ。あとは08 小隊を帰還させて
ทำให้ผู้คน ปลาบปลื้มกันมานับต่อนับแล้ว
生死を成立させる仕事が残ってるよ。敵味方が分かり合う。私に何かできることはないかしら。
作戦終了。これより帰投する。
เป็นการดีไซน์กันดั้มที่ค่อนข้างจะลงตัวมาก มีภารกิจเพิ่มให้ทำอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ พวกนี้เดี๋ยวเราเอาไว้เล่นทีหลัง เพราะว่ามันยากครับพวกเนี้ย คราวนี้เอาเป็น รอยทางสู่ผืนดินแล้วกัน โอ้ สู้กับ MS ใหญ่ ได้ จะได้สู้แบบดูเดือดกันหน่อย
プラグインP 起動を確認。運用データの検証を開始する。
マスターの指示により、今からお前の援護に入る。
楽しいパーティーの時間だ。盛り上がっていこうぜ。
ほう、出てきたな、小隊長くん。それが君のモビルスーツか。ドレスコードはクリアとしておこう。
การป้องกันจะทำให้เราเสียเลือดน้อยมาก
何これ。ガンダムじゃなくて
เพราะฉะนั้นเราไม่ควรพลาดปล่อยให้โดนโจมตีแบบเต็มๆ
人にはドレス着ろって言っておいて、
ถ้าไม่หลบก็คือต้องใช้การป้องกันนะ
自分は戦車？
主催者側の権限とでも思っていたわけ。
ไม่งั้นเนี่ยจะทำให้เราเสียเลือดเยอะมากๆเลย กับการต่อสู้ แล้วมันจะทำให้เราล้มเร็วมาก
どうしたのか。まだまだこれからだ。
主砲の巨大ビーム砲、主砲にミサイル。思い切り近づくか、距離を離すかした方がいいよ。中途半端な距離は禁物よ、小隊長。
ยิงแล้วก็คอมโบเป็นเซต
さあ、いろいろ試してみてはどうかね。
เข้าไปฟันระยะประชิด
こちらもデータが取れる。
3ใช้ท่าโจมตีพิเศษ แล้วก็ฟันต่อเนื่อง
それが目的なわけ？あなたが今まで乗っていたガンダムとは関係ないの。
1 2 ยิง 1 2
さすが小隊長くんだが、
ใช้ปืนกลยิง
この装甲には手を焼いているようだな。
全部が硬いわけじゃないよ。
ทำยังไงก็ได้ให้กระสุนอย่าติดรีโหลดแดงครับ
接合部とか。
中央部の
คำแนะนำที่ดีที่สุดในการเล่น
カバーだ。攻撃を集中させて
ไม่ต้องพยายามตะบี้ตะบันที่จะทำพิษหรือ
動きを止めろ。
ちょっと、
ว่าทำคอมโบนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรเยอะมากนะ
もっと詳しく。
慣れてきたな、小隊長くん。
หลักๆมันคือการที่เราเนี่ย ไม่ถูกโจมตีเสียเลือดน้อยกับการที่
攻略法も教わったしね。
何のことだ？
เราเนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ
あなた、私たちを助けたいんじゃないの？
できれば。
ความแรงมันก็จำเป็นครับ แต่ว่ามันจะจำเป็นในกรณีที่เราเนี่ยเหนือกว่าศัตรูแล้ว
人格プログラムのエラーが発生中だ。
คือเหมือนกับอยากจะรีบมา burst damage ทำให้ศัตรูตายเร็วๆเพื่อการฟาร์ม
が混乱してる。小隊長さん、
แต่ถ้าเป็นการเล่นธรรมดาเรา
今がチャンスだよ。
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า
俺の話をよく聞け。レディー・ユノ。
Special Move กันสักหน่อยโอ้โห
エラー。
หนีเลย เหมือนบอสรู้
私の人格データはどうなっている？
ไม่ได้ ยังไงก็ต้องโดน เอาทอนฟาไปกิน
未来を。
お前の腹も切り裂いてやる。
俺を夢中にさせてみろ。プラグイン P 活動限界か。
เพราะว่าด่านเนี่ยเลเวลหุ่นที่แนะนำเขาแค่
レディー・ユノ、
10 แต่เรา 15 เราก็เลยเล่นได้ง่าย
未来を見据える。
เกม RPG เลเวลเราต้องมากกว่าศัตรูหรือใกล้เคียงกัน
忘れるな。
ไม่น้อยกว่าจนเกินไปเพื่อที่จะทำให้เราสามารถเล่นผ่านได้ง่ายๆ
待ちなさい。もっと具体的に説明を。ユノ姉さん、フィールドデータの負荷がすごい。イリオンステーブルに戻るよ。未来を見据える。
マスターの期待に応えることができた。
ในเกมนี้เขาจะเรียกว่าพูลูทเวลนะครับ เพราะว่าเขาก็คือพูลูนั่นเอง ก็เป็นอันจบกันไปเรียบร้อยกับ Unicorn Gundam Gameplay นะครับ สำหรับใครที่ชอบ ใครที่อยากสนับสนุนก็ รบกวนฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปออกไปให้คนได้เห็นวิธีการเล่น หรือได้เห็นตัวเกมนี้นะครับ ว่ามันสนุกสนานแค่ไหน ก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปเนาะว่าเราจะเอาหุ่น อะไรมา ทำการ เล่น gameplay ให้ดู แต่ว่าผมก็ใบ้ไปแล้วว่าน่าจะเป็น Full Armor Thunderbolt นะ เพราะว่าผมเห็นตัวแล้วมันเท่มากเลย ต้องเอามาโชว์ตัวสักหน่อย ก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมนะครับ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากคนรอบตัวให้สำเร็จลงด้วยเนาะ จะได้มีความสุขด้วยกันทุกคนครับผม